สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีคนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาที่วัดกู้อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับก็มาขอตัวเลขนำโชคกับพ่อปู่แม่ย่าสมเด็จพระนางเรือล่มนะครับ แล้วก็อาจจะมีกุมารทองนะเพราะว่าล่าสุดเลยงวดที่ผ่านมาเหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับ มาถึงนี่น้องแมว แอดมินก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแมวในวัดหรือว่าแมวที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเห็นแอดมินเดินมานี่ ก็มาทักทายเลยนะครับเดินเมี้ยวเมี้ยวมาเลยนะครับเนี่ยครับ แล้วก็มา คอเคลียร์คอเคลียร์อยู่ใกล้ๆนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับก็ไม่ห่างเลยนะตั้งแต่เดินเข้ามานะครับน้องก็ไม่ไปไหนเลย นะครับ แอด <laughs> มินไม่ได้รู้จักน้องเป็นการพิเศษนะครับ เนี่ยเพิ่งจะเจอน้องเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3แอดมินจำไม่ได้น่าจะครั้งที่3นะ นานนะ น้องก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับนี่โอ้มารอบนี้ เหมือนรู้จักกันเลย เดินมาคลอเคลียร์คลอเคลียร์นะครับ เนี่ยครับไม่ไปไหนเลย เอ๊หรือว่าน้องจะบอกโชคนะครับนั่นนะ เอาละครับถ้างั้น น้องอาจจะบอกโชคก็ได้นะโอ้โหหลับปุยเลย ถ้างั้นแอดมินลองเสี่ยงทายเลข ปิงปองก่อนละกันนะครับเพราะว่าดูเหมือนจะเป็นลางดีนะครับ เพราะว่าเพิ่งจะเดินเข้ามาน้องก็ มาคลอเคลียร์คลอเคลียร์นะครับอาจจะเป็นลางบอกว่า นะครับให้แอดมินจับปิงปองเลยหรือเปล่านะครับลองดูแล้วกันนะครับอาจจะมีโชคกับน้องนะครับ เอาละครับได้เลข6นะครับ หมายเลขแรกนะครับได้เลข6นะครับสำหรับปิงปองนะครับงวดที่แล้วอย่าลืมนะครับเข้า83ตรงๆเลยนะครับ เอาละครับหมายเลขที่2ได้เลข5นะครับ ได้เลข5นะครับ6 5มาดูหมายเลข3กันนะครับ โอ้หมายเลข3ได้เลข2ครับ ก็ถือว่าตรงใจนะครับตรงใจอยู่นะครับ ก็แอดมินก็ชอบอยู่นะสำหรับ6 5 2อ้าวเลข5ไปไหนแล้วล่ะ หาเลข5ไม่เจอ นะครับนี่เลข5นะครับ6 5 2นะครับคือหมายเลขที่แอดมินจับได้งวดนี้นะครับอย่าลืมนะครับงวดที่แล้วเข้า83นะครับได้เลขล่างสำหรับปิงปองนะครับ มางวดนี้นะครับน้องแมว เนี่ยครับโอ้โห เดินมาคลอเคลียร์คลอเคลียร์นะครับ ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับเอาเห็นไหม น่าจะมีโชคนะครับงวดนี้ หรือว่าเป็นลางบอกอะไรสักอย่างหนึ่งนะทำไมอยู่ๆน้องแมวมาคอเคลียร์ก็ไม่รู้นะครับ เจอกันงวดก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอาละครับแอดมินขออนุญาตทำพิธีก่อนนะครับขอตัวเลขกับพ่อปู่แม่ย่าก่อนนะครับ วันนี้แอดมินเอาน้ำส้มนะครับ เอาน้ำส้มมาฝาก มาถวายน้องกุมารด้วยนะครับเพราะว่างวดที่แล้วได้ยินเสียงน้องกุมารนะ น่าจะชอบน้ำส้มนะแอดมินว่านะครับ แอดมินเอาน้ำส้มกับน้ำเป๊ปซี่ มาฝากน้องนะครับ ไม่รู้ว่าน้องจะชอบแบบไหนก็เลยเอามาฝากก่อนนะครับเอาเป๊ปซี่กับน้ำส้มนะครับ เอากล้วยหมากพลูมาถวายพ่อปู่แม่ย่านะครับ นะครับเดี๋ยวขอทำพิธีก่อนนะครับ ขอทำพิธีก่อนเลขในฝาก็สวยสวย09กับ91เอาละครับงวดนี้แอดมินจะจุด2แท่งนะครับจุด รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวฮานอยด้วยนะครับ รัฐบาลไทยแล้วก็ลาวฮานอยด้วยนะครับ เพราะว่า แอดมินก็ไม่ได้มาทุกวันนะครับ ขอลุ้นลาวกับฮานอยด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า1งวดแอดมินก็จะมา1ครั้งโดยประมาณนะครับ ก็ขอจุดลุ้นลาวกับฮานอยนะครับก็ลุ้นได้ทุกงวดนะครับแต่ถ้าออกแล้ว หมายถึงลาวกับฮานอยนะครับ ถ้ายังไม่ออกก็อาจจะตามในงวดต่อๆไปได้นะครับเพราะว่าเท่าที่แอดมินสังเกตดูนะครับแอดมินเคยจุดเอาไว้เนี่ย คืองวดที่แอดมินลงอาจจะไม่ออกแต่พองวดถัดมาเนี่ยปุ๊บอุ้ยออกตรงๆเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับก็คือหมายถึงลาวกับฮานอยนะครับ ถ้าไม่ออกงวดที่ท่านได้รับชมวิดีโอก็อาจจะตามในงวดต่อไปได้นะครับ เพราะว่าแอดมินเห็นหลาย ครั้งแล้วนะครับ ที่มาเข้า หลังจากวันที่แอดมินลงคลิปให้นะครับ เอาละครับขอดูพ่อปู่แม่ย่าหน่อยนะ โอ้ยมัน ช่วงนี้มีคนมาถวายของพ่อปู่เยอะพอสมควรนะครับทั้งดอกไม้ทั้ง นะครับ ทำไมมืดจังเนาะวันนี้ ดูหน่อยว่าพ่อปู่แม่ย่าจะมาทักทายหรือเปล่านะครับ เงียบจัง ไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะครับจากด้านหลังของพ่อปู่แม่ย่า เงาเงาอะไรก็ไม่มีนะครับเนี่ยไม่มี เดี๋ยวขอตั้งกล้องนิดนึงแล้วกันนะครับ พอดีของถวายพ่อปู่เยอะค่อนข้างเยอะนะครับงวดนี้ มีคนมาถวายหมากพลูพ่อปู่กับแม่ย่าเยอะเลยนะครับ อาจจะตั้งกล้องลำบากนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับอาจจะเสียเวลานิดนึงนะ โอ้ แปลกดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยเงามืดเงาสว่างนะครับนี่โอ้โห เอาละครับ อุ้ยเหมือนจะมีใบหน้าเป็นผู้หญิงนี่เห็นไหมครับเนี่ยตรงกลาง อุ้ยสงสัยแม่ย่าจะมาทักทายนะครับเนี่ย นั่นนะครับข้างหลังพ่อปู่เยื้องมาด้านหาด้านแม่ย่าเห็นไหมครับอุ้ย สวยด้วยอ่ะ เหมือนเป็นผู้หญิงสวยด้วยใส่ชุดไทยนะครับ อุ้ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อู้ แล้วก็ตรงข้างหลังแม่ย่าเนี่ยนะครับ เยื้องมาตรงกลางก็เหมือนเป็นผู้หญิงโอ้เนี่ยมีสองภาพเลย เหมือนมีคนหนุ่มกับคนสาวเลย อุ้ยสาธุสาธุนะครับ เหมือนกับ มีอะไรบางอย่างมาทักทายนะครับน่าจะ มาบอกโชคหรือเปล่านะครับ อุ้ยเหมือนมีตัวเลขด้วยนะ อุ้ยเหมือนเลข5ขึ้นชัดเลยแหละข้างหลัง เหมือนได้ยินเสียงเด็กนะครับ เหมือนได้ยินเสียงเด็กนะครับเมื่อครู่ นี่ครับได้ยินมาจากทางด้านล่าง เนี่ยครับเหมือนได้ยินนะ ไม่ได้หูฝาดแน่เลยครับ เนี่ยหรือเหมือนมีเสียงคนลากของกิ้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 งด้วยครับ อุ้ย เดี๋ยวต้องไปดูแล้วล่ะครับ เอาเดี๋ยวก่อนไปดูเลขทูปก่อนนะครับเลขทูปขึ้นมาแล้ว ด้านขวานะครับเลข5นะครับสำหรับ เลข ลาวกับ ฮานอยนะครับด้านซ้ายเป็นรัฐบาลไทยนะครับ โอ้บนกล้วยก็เหมือนจะมีเลข3เนาะ เหมือนจะมีเลข3ชัดเลยอะนะครับ งวดที่แล้วนะตรงเนี้ย83อ่ะ เนี่ยเลข8ยังอยู่ชัดอยู่เลยนะครับเป็นตกน้ำมันนะ โอ้เนี่ยเห็นไหมเลข3เลข8กับเลข3โอ้ย แต่ไม่ชอบอะนะงวดที่แล้วเพราะว่าไม่ใช่ไม่ชอบนะครับ คือเห็น8กับ3ก็จริงแต่ว่าหวยเพิ่งจะออก583ไปก็เลยไม่กล้าฟันว่ามันเป็น83แต่ถามว่าเห็นชัดไหมอ่ะเห็นชัดนะครับ สำหรับ83มาเห็นชัดเลยแหละแต่ไม่กล้าทักว่ามันจะเป็น83เพราะว่าตัวเลขเพิ่งจะออกไปนะครับ ก็เสียดายอยู่เลข2ก็ยังชัดอยู่นะ ตรงนี้หัวเรือนะครับ เดี๋ยวมินต้องไปดูตรงที่ งวดที่แล้วที่ได้ยินเสียงน้อง นะครับเด็กที่เสียง เด็กหัวเราะนะ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็เหมือนกับได้ยินเสียงเด็ก เหมือนถ้าแอดมินหูไม่ฝาดนะเหมือนกับเขาพูดว่า อะไรนะ97หรือ79อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวต้องไปย้อนดูในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวต้องไปย้อนดูอีกทีหนึ่งแต่เมื่อกี้เหมือนได้ยินนะครับเหมือนได้ยินพูดว่า79หรือ97อะไรสักอย่างหนึ่งอะ แต่มันก็ไม่ดังมากเท่าไหร่นะครับ เหมือนเป็นเด็กนะเด็ก น่าจะ ยังเด็กอยู่อะนะครับเสียงเด็กนะครับเอาได้ยินอยู่นะ เมื่อกี้เดี๋ยวจะไปดูตรงที่เคยได้ยินเสียงน้องแล้วกันนะครับ น้องอาจจะมาทักทายก็ได้นะครับ โอ้แล้ววันนี้ฝนตกแรงซะด้วยนะครับ บรรยากาศก็ เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่ นะครับมาคนเดียวอีกแล้วนะครับวันนี้มาคนเดียวอีกแล้ว นะครับนี่ครับโหบรรยากาศก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่ ไม่เป็นไรนะครับเรามาดี เรามาดีเรา ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ เรามาดี นะครับก็ท่องไว้นะครับเรามาดี นะครับถ้าน้องมาก็ให้น้องบอกโชคนะครับขอโชคขอลาภนะครับ งวดที่แล้วอาจจะยังตั้งหลักไม่ได้ นะครับได้ยินอีกแล้ว ได้ยินอีกแล้วครับ เหมือนเสียงเด็กจริงๆด้วยครับ โอ้โหแล้ว ชุดไทยก็พัดมา มาดีนะมาดีมาดี เนี่ย มาจากทางนี้แน่นอนเลยครับ ชัดมากเลย สาธุสาธุนะครับ นะ ถ้าจะมาทักทายมาให้โชคนะครับก็ อนุโมทนาสาธุนะทำบุญร่วมกัน นะครับให้เห็น3ตัว2ตัวตรงๆนะ เพราะว่า แอดมินก็มาดีนะครับลูกหลานมาดี ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับ มาขอโชคขอลาภเท่านั้น นะครับ ก็ขอให้เห็น3ตัว2ตัวด้วยเถอะสาธุสาธุ โอ้นี่นะครับ โอ้นี่สาธุเลยครับนี่ มาครั้งที่แล้วยังไม่มีนะครับนี่นะตรงจุดนี้ที่แอดมินมาดูตัวเลขครั้งที่แล้ว เนี่ยครับมีเหมือนมีใบหน้าอยู่ เนี่ยครับงวดที่แล้วไม่มีโอ้ยเหมือนเลข8ขึ้นชัดเลย เหมือนใต้ใบหน้าจะเป็นเลข8 8อะไรนะ นี่ใบหน้านะครับ เหมือนเป็น เลข8นะแอดมินเห็นเป็นเลข8ใต้ใบหน้า เลข8เลข5ไม่ทำไมเห็นเป็น835เหมือนเดิมล่ะ อันนี้2นะ25เลข2หรือเลข4อุ้ยแต่ใต้ใบหน้าเนี่ยเห็นเป็น8เลข8ชัดเลข5ชัด เอ๊ะแต่ทำไมเป็น835เดี๋ยวนะ875หรือเปล่าโอ้ยใช่เหมือนคล้ายๆเลข7เหมือนเป็น837 837หรือเปล่าครับ อู้นั่นนะอู้น่าจะใช่นะ837อุ้ยแม่ มาอีกแล้วครับเสียง อุ้ยเสียงมาอีกแล้วนะครับเสียงน้อง มาจากไหนมาจากข้างล่างข้างบน อุ้ย กำลังดูตัวเลขอยู่ นะมาดีมาดีมาดีนะครับ สาธุสาธุ อุ้ยตกใจนะครับ เสียงฝนก็แรงด้วย นะครับสาธุสาธุนะครับ น้องอาจจะมาบอกโชคก็ได้นะครับ837หรือเปล่าเนาะนะครับ หรือว่า857แต่ก็เหมือนเห็นเป็นเลข2กับเลข5อยู่นะ เนี่ยมีใบหน้าเนี่ยครับแล้วก็มีเหมือนตัวเลขอยู่ด้านล่างของใบหน้านะครับ เอาให้เพื่อนๆดูเอาแล้วกันนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนอย่างไรเมื่อกี้ น้องทักด้วยนะครับน่าจะเป็นลางดีนะครับว่าอาจจะมีโชค เนี่ยครับบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตกใจมากเหมือนงวดที่แล้วนะครับเพราะว่างวดนี้ทำใจมาบ้างแล้วนะครับ แต่งวดที่แล้วนี่โอ้โหขนลุกขนชันนะครับแต่นี่ เอาจริงๆก็ขนลุกอยู่นะแต่ว่า คือเหมือนกับว่าทำใจมาล่วงหน้าแล้วนะครับ ถ้ามาเจอน้องก็จะอนุโมทนาสาธุเอาตัวเลขนะครับงวดนี้ นะครับงวดที่แล้วไม่ได้อนุโมทนาสาธุเอาตัวเลขนะครับ นะงวดนี้ก็จะอนุโมทนาสาธุเอาตัวเลขนะครับเอาละครับงวดที่แล้วหลังจากที่แอดมินเดินมาแอดมินมาเสี่ยงทายเลขปิงปองนะครับได้83งวดนี้แอดมินจับปิงปองไปแล้ว ก็จะขอเสี่ยงทายเลข CMC แล้วกันนะครับ หลังจากที่แอดมินว่านะครับ น้องน่าจะมาทักแน่นอนเลยนะครับ เอาละครับขอให้เลข CMC เข้าตรงๆด้วยเถอะสาธุ นะครับเลขหมายเลขแรกนะครับเป็นหมายเลข7นะครับ เป็นหมายเลข7นะครับ หมายเลขที่2มาแล้วนะครับเป็น เลขคู่นะครับ เป็นเลข2กับเลข0นะครับ เป็นเลข2กับเลข0นะครับเอาละครับแอดมินก็จะเสี่ยงทายแค่2หมายเลขแล้วกันนะครับเพราะว่าอีกหมายเลขหนึ่งนะครับเป็น เลข7เลข7กับเลข2เลข0นะครับก็จะได้3ตัวพอดีนะครับ หรือใครจะเอาเป็น7227นะครับ7007ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากลุ้น3ตัวนะครับลุ้น2ตัวก็จะน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับ7227 7007นะครับหรือจะ2002ก็ได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรากลับไปดูเลขทูปกันนะครับ กลับไปดูเลขทูปกันหลังจากที่ เราไปดูตัวเลขที่เรือกันมาแล้วนะครับ โอ้ยังไม่หมดนะครับรัฐบาลไทยโอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะแอดมินไปตั้งนานนะ ไปตั้งหลายนาทีนะ ส่วนเลขทูปลาวนะครับขึ้นแล้วนะครับสำหรับ512นะครับโอ้ไปตรงกับเลขที่ พ่อปู่สำโรงเลยนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อเลย นะครับเมื่อวานไปจุดที่พ่อปู่สำโรงนะครับ จุดได้512นะครับ แล้วก็ โอ้โหเนี่ยนะครับ ออกมาแล้วนะครับครบแล้วนะครับ118นะครับโอ้เลขเบิ้ลสวยด้วยนะครับอาจ จะเป็น718ได้นะครับ118 718นะครับเพราะว่าเลข1กับเลข7ชอบมาเหมือนกันนะครับ ก็นะครับลองดูแล้วกันนะครับ ชอบชุดไหนก็ตามชุดนั้นนะครับสำหรับเลขรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวกับฮานอยนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขงวดนี้ครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ